สวัสดีครับมา วันนี้มี ต้ม วงไข่ กระโดด แสงสะท้อนนะ กับแกงมะนูนกดตัง ขอบคุณเจ๊เต้งนะครับเดี๋ยวแกงมะนูนมาเพื่อนนะครับ จิ้มได้ก็ดี นี่กันเนาะ อืมอืม อืม มีผักกับเลยนะ บ้านเขาห้องพักบกกวัก แต่มุติอื่นห้องอย่างนะครับ แกงมะนุน อืมอืม อร่อยเลย หอมเทียมเนาะ ถ้ามีกระเทียมกับมก ครับเนาะ ตับกับหมูส้มครับ อืมอืม ใส่หัวมัน อืมอืม สุดยอด ขาดได้คือ พริกน้ำปลาครับ ใส่ไปด้วย ก็เปิดออกมาแอปน้ำปลาหอมขึ้นนะ โอ้มีพริกนี่ตัวพริกโรย อ่า อ่ะคือขนาดพริกเนี่ย อืม สุดยอดครับ